ข่าวสารสร้างการรับรู้สู่ชุมชน เรื่อง ระวังมิจฉาชีพใช้เหตุการณ์น้ำท่วมหลอกเอาเงิน ช่วงนี้มีเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นหลายจังหวัด และมิจฉาชีพก็ได้สร้างเรื่องราวหลอกลวงผู้ประสบภัย ผู้ที่จะช่วยเหลือผ่านข้อความปลอมๆหลายทาง เช่น กรณีจะหลอกลวงผู้ประสบภัย มิจฉาชีพมักจะสร้างข้อความปลอมผ่านทางสื่อโซเชียล โดยอ้างหน่วยงานต่างๆ เปิดให้ผู้เดือดร้อนจากน้ำท่วม ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยาหากมีเหยื่อหลงเชื่อกดลิงก์หรือกรอกข้อมูล อาจทำให้มิจฉาชีพได้ข้อมูลสำคัญไป หรืออาจทำให้ผู้ประสบภัยโอนเงินค่าดำเนินการต่างๆ ในการลงทะเบียนเยียวยา สอง กรณีผู้ต้องการช่วยเหลือ มิจฉาชีพมักจะสร้างโปรไฟล์ปลอมๆ อ้างเป็นหน่วยงานหรือบุคคลที่มีชื่อเสียง แล้วหลอกให้โอนเงินเพื่อระดมทุนในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย แต่ไม่ได้นำเงินดังกล่าวไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจริงดังนั้นขอให้ประชาชนตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐ หรือติดตามจากเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มที่เป็นของหน่วยงานราชการเท่านั้นค่ะ ด้วยความห่วงใยจากนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด